บัดนี้ ตอนนี้เศรษฐีเฒ่า ฟังสำเนา ลูกสาวลื่นทำตาตั้งตาเตือนพอปั่นปืนลั่นป่วงกันยิงปังระวังใจ นาเคยสีไม่ยังเป็นไม้ นกเป็นนกบอกกับกาย บอกเคยเห็นขันแนวใดเสเลินความไปได้ นาพอบอกดีทำท่าให้เอาน้ำตาออกมาแลกแปลกกระใจระบาดนี้บอกเคยพองกันพบเห็น นา พอเฮียงยันแต่ลูกเต้นละยอมรับแต่โดยดี เอาละเด้อกันที่ลูกสิขาดให้มันหูโนปัตตาสิขายนา บิดานั้นก้าวโลดพ่อสิทรงโทษให้โอ้ยนาง เจ้าได้ว่าเอา นาบ่เอาดอกบ่ต้องเว้า โอ้ยลูกต้องว่าตกลงเอาคืนงดเศร้างานวิวาห์กระส่วนพังหูจักบ่ในตอนนี้พอกำลังนอนเสียนกะลาวแรงดอกแทงแย่ ลูกสิบ่เลี้ยวแลแย่พ่อแม่ลงใส่เสียนกะร้องว่าบ่ว่าหยัง นาดังก็ดังระบาดนี้เศรษฐีตาสิขาลูกสิติดคุกระบาดนี้ละนอเท่าพอเศรษฐี เน่นี่ละนอยมนอเพิ่นว่าลูกบ่ดีเฮ็ดพ่อแม่ไข่นา อยากอายมาพ่ออยากห้องพ่ออยากหัว ห้องตะโกนไปทั่วบ้านลูกสาวต้านเราเลื่อนความ เน่โอ้ยพ่อกำพวมสิมีนา ในเวลาลูกสาวใหญ่เสียวนาไปเสียงใส พ่ออยากหมดไตเพื่อนไปพูดขึ้นตาฟังยวน เน่ ยาสักวันโมโหนาตกลงสาลูกลาพ่อ เว้ากับพ่ออีกที่ดีกับพ่ออีกข้าง เน่โอ้ยเป็นหยังเจ้าจังบ่เอา เออคำเดียวสิตายบ่ เออคำเดียวหรือลิ้นเจ้านั่นสิขาดธรรมชาติเปิ้นแต่งปั้นละมาแล้วสั่งสิฝืน นี่โอ้ยแต่เบิ่งลูกเท่าเซินกายังหวมบากเสียงจันเขาแต่งกันบ่พอพันก็อยู่กันบ่เคยห่างที่นั่งเป็นคนใด แม่นไผเดียดให้เจ้านั้นเกิดก็แม่นพ่อละกับแม่นี่ละตัว เดียวกันกับแม่เจ้าย้อนคนเฒ่าบอกให้เอา นี่ คันพอเศร้า แต่ปังกี้อย่าบังเลยว่าเจ้านั้นสิได้เกิดแนวผู้หญิงเลือดกว่าดินผู้ใส่เลือดกว่าแผ่นฟ้าได้สิมุมเมาโคของ นี่ ย้ำน้ำขึ้นเฮาต้องเฝ้ารีบเร่งกันตวงตากลูกคำเอ้ยให้ลูกตองให้มันคักเสื้อต่อหน้าอย่าแข็งกาว ละเออคันอายุเกินเศร้าไผ่เกินว่าสาวเท่าไผ่เสียวบัดเจ้าแก่ ลูกเลื่นพ่อเลื่นแม่ระวังผีสิแก่เถื่อนละดึงเข้านรกหลวง นี่เจ้าผู้ดวงสมอนซอย อย่าสมอยเว้าออดพอ โอ้ยพอรู้ดีดอกหน้าคันเสือกะอยากอายแม่นบ่คำ นี่โอ้ยเสียไผ่ขนอนลาตกลงซาลูกลาพอเสียไผ่เดนอลูกปัตตามีแต่พ่อและเจ้าไผ่สิกล้าแอบฟังเว้าดังๆกะยังได้กำแพงเฮาโพดว่าทีละตกลงสาดีๆพ่อบ่ตีพ่อบ่ข้าเพียงจะเล่นแม่นคู่ลง นี่ปาดตาท้องให้ร้องเว้าอย่ามึงเฝ้าบอกพ่อ เอาซะนอลูกนอเอาซะนอเด้อลูกน้อย คันฟังความอีพ่อเว้า พ่อปานคืน สู่สวรรค์นั่นดอกนาน เนี่ยนอ คำเอ้